ธรรมดาเขาจะไม่ค่อยจับหรอกเพราะว่าถ้ามีคนมีอะไรไปจับมันมัน้จะกินลูกตัวเอง
โอ โอ้ แล้วครับ
ครับมันจะกัดลูกตัวเองตาย แต่วันนี้ วันนี้ให้ดู <laughs> วันนี้ให้ดู
<laughs> ครับวันนี้ขอบคุณมากครับวันนี้
เราต้องเปิดออกเลยถ้าไม่เปิดก็ไม่เห็นเขาเพราะว่าเขา เขาอยู่ในนี้
อันนี้คือคือ
อันอันนี้อีก
คือแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ครับ
โอ้ ลูกโอ้เอาเอาเดี๋ยวครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมครับ
เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่ต้องกวนเขานะครับเราเราจะใช้กล้องเข้าไปเอา ไปส่องดู ครับเพื่อไม่ให้รบกวนเขาอันนี้มีลูกกี่ตัวครับ
อันนี้สี่ตัวเหมือนกันแต่
เราจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า อ่า เห็นชัดเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจับออกมาดูก็ได้ครับ
โอ้นี่เพิ่งออกใช่ไหมครับนี่
ครับเพิ่งออก
เพิ่งคลอดเพิ่งคลอดอ๋อ
เพิ่งคลอดได้ไม่นานตัวเล็กๆแดงๆอยู่ นี่ผมก็ยังไม่กล้าจะจับดูนี่ตัวนี้
นี่ครับ
นี่ อันนี้เพิ่งคลอด
โอ้ โอ้น่ารักมากอันนี้คือตัวลูกอ่อนของเขานะครับเออข้อข้อนี้กี่ตัวครับ
ลูกอ่อนเลย อืม คอกนี้ได้ เดี๋ยวเพราะว่า คอกนี้ก็สี่ตัวเหมือนกันห้าตัว
สี่ตัวห้าตัว
คอกนี้ได้ห้าตัว
อ้ายข้อข้อนี้ห้าตัว
โอ้โหคอกนี้เยอะเลยจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเอาเข้าไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้ๆครับผมดูใกล้ว่าเขานอนเรียงกันยังไง
ห้าตัวอืมคอกนี้โอ้
โอ้
ถ้าบ้านเราก็แบบว่า เยอะละ
เอาเอาแม่นดูครับให้ดูใกล้ๆนะครับโอ้โห เห็นไหมครับนี่เขาจะนอนอยู่นี้เลยนะครับ
อืม
ให้ดูใกล้ๆเลย
นอนอยู่ที่เขาต้องการความอบ
มองนึกว่าเงาะนะครับ
<laughs> ต้องการความอบอุ่น
อ๋อ
ต้องการความอบอุ่น เพราะว่าผม
นี่นี่แม่ของเขา
ผมก็ไม่ค่อยเปิดดูเพราะว่าถ้าลูกอ่อนไม่กล้าจะเปิดกลัวมันทำร้ายลูกมัน
โอ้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 ครับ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 วันนี้เราถือว่าเป็นความโชคดีของช่อง
วันนี้
เกษตรอีหลีของเรานะครับ
<laughs> วันนี้วันนี้วันนี้ให้ดู <laughs> ธรรมดาเขาจะไม่ให้ดู
เคยเคยมีคนคนก็ถามนะว่าเม่นเตี้ยนี่
ไม่แคะ
เม่นแคะเม่นแคะนี่มันทำ อ่าทำทำร้ายร่างกายเราไหมปกติ
มันถ้าถ้ามันโกรธมันก็จะ
โอ้อันอันนี้ถือว่าเราเราเรียนรู้พฤติกรรมของมันแล้วนะครับมันก็มันก็
แบบว่า ครับ อันนี้เรา มันคุ้นกับเราเพราะว่าเป็นคนให้อาหารมันมันจะได้กลิ่น
โอ้
จะเอาเอามือไปให้ดมดมกลิ่นก่อนเนี่ยมันจะรีบเข้าไปหาลูก
อื ม โอ้
จะดม
โอ้เราเราเราดูดูภาพรวมนะครับนี่
ครับ
ใช้ใช้พวกอะไรนะครับไอ้พวก
ครับ
เข่งผลไม้เข่งผักใช่ไหมครับนี่
ไอ ไอไอคอกนี้เป็นลูกอีกอีกตัวหนึ่งอีกอีกนี่แหละเป็นเป็นลูกของตัวนี้
ลูกอีก อ๋อนี่นี่นี่ครับนี่ครับ
เป็นลูกของตัวนี้แต่
หลายคน
อันนี้เป็นเป็นตัวผู้เดี๋ยวจะให้ดูตัวผู้ก่อน
โอ้นี่นี่ดูพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับตัวนี้
ดูพ่อพันธุ์
เขาอยู่ตัวเดียวไหมครับเดี๋ยวนี้
ตัวเดียวครับพ่อพันธุ์อยู่ตัวเดียว
อ๋อ
พ่อพ่อพันธุ์นี่เขาจะสะอาด
โอ
อยู่ง่าย
้
กินไม่ค่อยได้ทำความสะอาดมากเพราะว่า เขาจะกินแบบสะอาดเหมือนไม่มีเหมือนไม่มีอยู่อะ เนี่ย
อืม
ตัวนี้พ่อพันธุ์แต่ตัวนี้สีดำ ตัวนี้ดุมากเลยตัวนี้
โอ้นี่ นี่คือพ่อพันธุ์ของเขานะครับอ้าวนึกว่าลูกฟุตบอล
นี่ครับ <laughs> ดุมาก
เขาม้วนตัว
อืม
โอ้นี่นี่พ่อพันธุ์ครับ
ต้องให้ดมกลิ่นก่อน
อ่า
ต้องให้ดมกลิ่นก่อน
โอ้นี่คือพ่อพันธุ์อ่าตัว
อืม นี่ถ้าถ้าไม่ได้ดมกลิ่นมันจะ
ตัวตัวตัวนี้เป็นหนามหมดใช่ไหม
น้ำมันจะขึ้นเลยแบบว่าถ้ามัน้ไม่ไว้ใจน้ำมันจะขึ้นเต็มเลย
โอ โอ้พ่อ
ต้องให้มันดมกลิ่นดมกลิ่นก่อน
อื
ดมกลิ่นแล้วน้ำก็จะค่อยๆลงค่อยๆลง
ม ดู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 นะ
จะมา จะมาจับแบบว่าเราอยากดูแล้วไปไปจับไม่ได้นะไอ้เมี่ยนนี่ต้องจับ
อื มโอ้เดี๋ยวผมขอขอดูหน้าของเขาก่อน
จับมีจังหวะนี่ครับ
เออนี่พ่อพันธุ์ที่
จับมีจังหวะนี่
ที่ที่ลูกที่ผ่านมาคือลูกของเขาเองใช่ไหมครับ
อืมครับ นี่ลูกลูกตัวนี้
โอ้น่ารักนะครับ
ลูกตัวนี้นะ <laughs> นะ ไม่ไม่ต้องปิดก็ได้แล้วไม่ต้องปิดมัน
น่ารักน่ารักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่น ตัวนี้ตัวผู้
เออ นี่ตัวผู้นะครับไหนให้ผมให้ผมดูก่อนเออให้เขาดูโอ้
นั่นไปแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่
นี่คือพ่อพันธุ์ของของฟาร์มประหยัดทรัพย์ฟาร์มเราใช่ไหมครับ
มันมีสองตัวตัวหนึ่ง
เมนเตียโอ้ แต่
ไปแล้ว
ตอนตอนมาคือเขาโตสุดเท่านี้ใช่ไหมครับ
เนี่ย ครับตัวนี้นะมันโตแล้ว อืม
เออนั่น
อืม
ได้ยินเสียง <laughs> นี่คือคือเขาเริ่มจะนะครับนี่คือมีสิ่ง
อืม ถ้า ถ้าถ้าแบบนี้ก็ อืมจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
โอ้ ไม่ไม่ไม่ค่อยจับ
อืมไม่ค่อยให้จับ
เขาอาจจะได้ยินเสียง
มีมีเสียงแปลกปลอมเยอะ
อ่า
ต้องค่อยๆ
เขารู้สึกไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
ครับครับ
<laughs> ถ้าน้ำขึ้นนั้นจะ
โอ
ถ้าน้ำขึ้นเขาจะไม่ให้จับ
้ ใช่ไหมครับ โอ้มันก็ถือว่ามัน อ่าก็ถือว่าเขาเลี้ยงง่ายนะครับเนาะเขากินผักไหมครับหรือเราไม่ค่อยจะ
ครับ ปากเขาไม่กินครับเขาไม่กินเขาจะกินหัวอาหารอย่างเดียว
อ๋อ อย่าอย่า อย่าทำน้องลูก
กินหัวอาหารอย่างเดียวแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่กินกินกินอยู่แค่นี้ ไปกินก็ก็ไม่ได้เพราะว่า เป็นสัตว์ที่ ไอ้ภูมิต้านทานน่ะจะต่ำ
อืมเม่นแคะนะครับ
เม่นแต่ถ้าถ้าดูแลให้ถูกหลักมันก็มันก็ได้ ต้องเน้นสะอาด
อ่ะ อ่าดูดูพื้นที่ของของที่ ที่ทางประหยัดทรัพย์ฟาร์มเลี้ยงนะครับจะสะอาด นะครับไม่ว่าจะทำความสะอาดตลอดครับ
ครับทำความสะอาดตลอดเพราะว่าเขาชอบสะอาด
อ่า เดี๋ยวถอยก่อนอ่าไป พี่นาพี่นา
นี่เวลาให้ให้เขาก็ต้องจับแบบนี้แหละ
ครับผมอ๋อเอาเอาเอาให้พ่อพันธุ์ลงไปก่อนนะครับ
เขาเริ่มจะให้จับแล้ว อืม
เราจะดูอีกตัว